หมายนี้มีไซส์ขึ้นมาหน่อยครับ
ต้องอยู่ตรงนี้
มีตะเพียนขาว ไอ้นี่ปลาอะไรวะฮะมิว
ตะเพียนแหละ
ใช่เหรอ เหรอ
ตะเพียนแต่ตัวเล็กอยู่
โอ้ได้เกือบ10ตัวนะ
หมายนี้หนาวเลยพี่
อ๋อโอเค <laughs> ถึงว่าปลาช่อนคลองนี้มันเยอะ มันมีเหยื่อเยอะนี่เอง โอ้โหกระโดด
อุ้ย
หลุดรอดแล้ว
อุ้ย
น่ะ
เหรอเนี่ยตรงเนี้ยลองเหยียบดิลองย้อนขาดดิ มีปะ ต้องดู
เฮ้ย โอ้โห ติดทุกตาเลยมั้งเนี่ย
ไม่ติดเลยกันเนี่ยคุณ
คุณมีติดอะไรก็อุ้ยปลาหลุดบานเลยวะ มันพอดีตาไง
ไป
โอ้โหพอเหอะ คุณพอเหอะสงสารย่า
สงสารย่าเลยเหรอ ไม่เป็นร้อยเหรอปากเนี่ย อะไร
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
เอ้า ถือแหไม่ตกปลาเหรอวันนี้
วันนี้ไม่ตกค่ะ
ไม่ตกครับ
ตกมาหลายคลิปแล้ว
ใช่
ทอดแหซะเลย ช่วงนี้ก็น้ำในคลองสูงขึ้นนะครับ
เยอะครับ
ก็เดี๋ยวลองทอดแหตามคลองตามแอ่งน้ำต่างๆไม่รู้ว่าวันนี้จะเจออะไรบ้าง
ค่ะ
ไปเข้าหมายกัน โยนก่อนทอดครับให้ปลาจับฝูง อันนี้กี่ศอกนะ
8ค่ะ
เป็นแหเอ็น8ศอกนะครับกี่เส้น
3
3เส้น
เซน
อันนี้เป็นครั้งที่2แล้วที่ซื้อมาตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่นะ900ประมาณนี้นะ800-900ยังไม่ขาดเนาะยังไม่เจอปลาใหญ่ ครั้งก่อนหน้าก็ยังไม่เจอต่อ เดี๋ยวเราทอดเอ็นมาทางซ้ายหน่อยนะเพราะว่า เร็วๆหมิว
แป๊บนึง
น้ำมันน่าจะไหลไปท้าย
อะไรมา น้ำบน
มีน้ำวนครับมีน้ำวน
ตรงไหนกลางเลยเหรอ
เออพร้อมเลยนะ
ตรงไหนปลาขึ้นน่ะทอดเลย
ครอบคลุมทุกอารมณ์ ได้อยู่
อะไรไม่บานเลย
มาแล้ว
อะไร
อุ้ยหลายตัว
อุ้ย
ทอดกรอบทอดกรอบ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ตัวใหญ่ก็มีว่ะ เป็นเท่าไหร่เนี่ย20-30ว่ะ
โอ้ขนาดไม่บานนะเนี่ยเป็นฝูง
โอ้ย ผงวิเศษเราได้ผล
เป็นหางแดง
หมดฝูง
ทำไมมันเยอะจังอะ
เยอะชิบหายเลย
นึกว่าแก้มช้ำนะข้างหลังแดง
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนเขาสั่งเขาไว้ดีกว่า
แดง กระป๋องมากระป๋องมา
เจ็บ
นี่ครับ20-30 ตัว ปลาแบบนี้เห็นว่าย่าชอบ
ใช่ค่ะไปทอดกรอบ
ทอดกรอบๆนะกินได้ทั้งตัวครับ ปากที่สอง ส่วนใหญ่เราเน้นหน้าท่อนะฮะ โอ้โหครอบอะไรอ่ะถุงอะไรอ่ะหมิวโยนออกไป ออกซ้ายหน่อย เมื่อกี้ว่า มีปลาโดดออก
มาแล้วมาแล้ว
ต้องบุญแล้วแหละ มีผู้ช่วยครับวันนี้ลงไปเก็บกู้ บุญบอกเป็นท่อปูน
อันนี้ไม่ใช่ท่ออันนี้เป็นปูนที่มันแบบ
ศาลพระภูมิเหรอ
ศาลพระภูมิหนักเลย
ช่วงหลังๆบุญยิ่งเจอเยอะอยู่ ว้าย มีไม่กี่ตัวครับปากสอง โอ้ได้เกือบ10 ตัวนะ
หมายนี้หนาวเลยพี่
อ๋อโอเค <laughs>
เฮ้ยปลา
อะไร
ติด
ใหญ่ปะ
เห็นเลยสีขาว
เอาเลย
ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่เหมือนหางแดงอะ
3 เซนก็จะโดนแต่ไซส์นี้ ถ้า4 เซนก็หลุดออกหมดครับไซส์นี้
หลุดปะพี่เชน เฮ้ยเฮ้ย
เหมือนดิ้นแรงอยู่เนาะ
โอ้โหดิ้นแรงอะไรล่ะตอไม้
เหรอ ผู้ช่วย
โอ้โหขาดแล้ว
ตึงเปี้ย เฮ้ย <laughs>
ปลาดิ้นต้องให้บุญทำยังไงไม่ให้ปลาหลุดอ่ะ เนี่ยปลาดิ้นตึ๊บๆเลย
ก็ต้องเช็คที่ตีน
เนี่ยแหละ
เ
มันมีดิ้นตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ออ
นั่นล่ะดิ้น
หมุนไปดูฝั่งซ้ายเลยมันติดฝั่งซ้าย
อะไรติดตัวหนัก
อุ้ยเยอะเหมือนกันเนอะ
โอ้อ๋อ
อู้
ไม่น้อยนะครับอุ้ยตะเพียนทองด้วย
มีตะเพียนขาวมาด้วยครับ โอเค
อุ้ยตะเพียนใหญ่
มีตัวใหญ่มาด้วยครับ
สนใจทางนี้หน่อย
บอกย่าเตรียมมีดเตรียมอะไรรอเลยนะดูทรงแล้วน่าจะ เป็นร้อยๆหมายนี้มีไซส์ขึ้นมาหน่อยครับ
เฮ้ยเพิ่ง
มีตะเพียนขาว ไอ้นี่ปลาอะไรวะฮะมิว
ตะเพียนแหละ
ใช่เหรอ เหรอ
ตะเพียนแต่ตัวเล็กอยู่
ขึ้นเต็มเลยครับ
สวย
โอ้โหตรงนั้นพันหน่อยหนึ่ง
ไปไหนกัน ไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวไปหาแฟน
เฮ้ยมีแฟนแล้วเหรอ แฟนใคร
ไม่บอก
มีแฟนแล้ว โอ้โห
พี่หนูบอกโตขนาดนี้ยังไม่มีเลย
ติดไหม โอ้โห เป็นไงเป็นไงพี่หมิวทอดแหเก่งไหม
หนู ขับรถ
ตัง
เพียบครับ นี่เรายังไม่เจอปลาหมอปลาตองเลยนะครับ
แล้วก็มีไปละ
แก้มช้ำยังไม่เจอเหมือนกันนะ โอ้ปกติแก้มช้ำบ้านเรานี่เยอะมาก
โอ้
อุ้ย
เห็นฟ้าแล้ว
ถึงว่าปลาช่อนคลองนี้มันเยอะ มันมีเหยื่อเยอะนี่เอง โอ้โหกระโดด
อุ้ย
รุนรอด
อุ้ย
อะไร
แม่คอยเราจังเลย
ปลาดิ้นเต็มเลย
เนี่ยถ้าทอดอย่างเงี้ยดีมันจะไม่ติดปลายท่อท่อมันน่าจะยื่นออกไปอีก มาขึ้นทางซ้ายหน่อยไหมหมิว
เนี่ยตรงนี้น่าจะมีท่อ
น่ะ
เหรอเนี่ยตรงเนี้ยลองเหยียบดิลองย้อนขาดดิ มีปะ คุณหมอ
หืม
ต้องดู
เฮ้ย โอ้โห ติดทุกตาเลยมั้งเนี่ย
ไม่ติดเลยกันนี่ คุณ
คุณมีติดอะไรก็อุ้ยปลาหลุดบานเลยวะ มันพอดีตาไง
ไป
อืม
โอ้โหพ่อ คุณพ่อสงสารย่า
สงสารย่าเลยเหรอ ไม่เป็นร้อยเหรอปากเนี่ย อะไร
คืออะไร
เฮ้ยแล้วเวลาย่าทำปลานี่เขาขอดเจ็ดไหมเนี่ย
ขอดดิ
โอ้โ
โอ้
พี่
ห
โห ผมนะถ้าผม
เฮ้ยรถมาบุญ
ทำนะ3 ชั่วโมงอะ ง่วงหมาเนี่ยนะ
จอด สี่ปาก
กี่ปาก
สี่ปะ
สี่
สี่หรือห้า
หนึ่งสองสาม ไม่สี่ก็ห้า
สี่ฮะ ใช่
ตอนทอดอะสนุกแต่สงสารคนทำปลาเอาอีกสักปากหนึ่ง
นะคะ
นะเดี๋ยวลองดูว่าจะมีหมายไหนแต่ส่วนใหญ่เราก็ทอดหน้าท่อนั่นแหละแล้วก็มีการอ่อยนิดหน่อย
ครับ
ค่ะ
ปากสุดท้ายครับ
รึม สวยจ้า
มันมีติ่งเลย
ใช่มันชอบมีติ่งเวลาเราทอดอะ
อะไร
พี่อยู่ขึ้นทางนี้เลย
ขึ้นทางขวาดีกว่า
กิ่งหมาทางนู้นนะ
ท่อหรือเปล่า
จะบอกติดแล้ว
ไม่ใช่ว่าท่อหรือเปล่าตรงเนี้ย
เออตรงนี้มีท่อนี่
ฮะ
ใช่ป่ะ
โอ้โห
โอ้โ
โอ้
โอ้ย
โห
เหมือนมีไซส์
โอ้โห
ข้างล่าง
โอ้โห ไม่ธรรมดาเหมือนกันโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
เหมียวต้องช่วยย่าทำมาแล้ว
หนูว่างั้นเลย
โอ้ย่ามีกินไปอีกหลายวันครับ สุดยอด
ตากแดดเดียวนานแล้วเอามาทอดนะข้าวต้มกุ้ยอย่างเงี้ย
นึก นึก นึกถึงเมื่อก่อนที่เราทอดเรากินกับน้ำจิ้มแจ่วกับข้าวเหนียวจำได้ปะ
เออใช่
บุญทันปะ
พริกแห้งข้าวคั่วหอม
ทาน ก็ ที่ตอนนั้นพี่ตั้มไปธุระแล้วผมตั้งกล้องทำปลากับพี่หนุ่ยสองคนอ่ะ
ๆ
อ๋อ
อร่อยนะปลาพวกเนี้ยยิ่งถ้าได้กระดี่ไม่มีกระดี่อีกวันนี้
ใช่
ใช่
เฮ้ยมันแก้มช้ำดุจังเลยช่วงนี้
แบบ
น่าจะแบบว่าน้ำเยอะด้วยมันอาจจะมาเล่นน้ำ
เฮ้ยไม่ใช่ หางแดง
แบบไอปลาที่เราคิดว่ามันน่าจะเจอมันไม่เจอ
แต่ก็ยังดีนะที่เราทอดมาตั้งหลายร้อยตัวแล้ววันนี้ยังไม่เจอปลาหมอคางดำ
หมอข้างดำหมอข้างดำ
โอ้ยปลารวมเราเท่าไหร่เนี่ยนับดิ
น่าจะ
โอ้โหนับไม่ถ้วน
2-3 โลได้
แค่กำหนึ่งก็เป็น10แล้ว
5 ปากเองนะครับคลองบ้านเรานี่ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์นะ
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหอยากกินปลานี่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ โอเคขายก่อนแล้วเนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
จากวันเสาร์อาทิตย์